ข้อยนั่งยาวเด้อ
ในฟอร์มตอนที่หนึ่ง เสียงสั่นระฆังของนายอำเภอสตีเวนได้ดังขึ้น มันคือสัญญาณที่บอกว่า ทุกคนต้องกลับเข้าบ้านแล้ว ล็อกประตู ปิดร้านแล้วก็ปิดหน้าต่างอย่างมิดชิด และที่สำคัญที่ทุกคนลืมไม่ได้ การสัมผัสหินประหลาด มันคือสิ่งที่จะปกป้องชีวิตของพวกเขาให้รอดไปจนถึงเช้าวันพรุ่งนี้ แต่ทว่าก็เกิดปัญหาขึ้น ที่บ้านของลอเรนและเมแกนสองแม่ลูกผู้รอการกลับมาของแฟรงค์ผู้ที่เป็นทั้งสามีและก็พ่อ แฟรงค์เขาเมาหลับอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งปล่อยให้ลอเรนและเมแกนอยู่กันตามลำพัง ลอเรนทนรอแฟรงค์ไม่ไหวเธอสัมผัสหินแล้วก็ปิดล็อกบ้านโดยทันที กลางคืนคือเวลาที่อันตรายที่สุด และที่ห้องของเมแกน ขณะที่เธอกำลังจัดตุ๊กตาน่ารักอยู่บนเตียงเสียงหญิงแก่ได้ดังมาจากด้านนอก
เมแกน นั่นหลานใช่ไหม มาให้ยายเห็นหน้าหน่อยได้ไหมลูก
เด็กสาวเมแกนได้เปิดผ้าม่านออกทันที และคนที่อยู่ตรงหน้าของเธอนั้นก็คือยายแก่ๆที่ยิ้มหวานเข้ามาให้ ยายได้พูดกับเมแกนว่า
เมแกนหลานรักเป็นยังไงบ้างอยู่ข้างนอกนี่ยายทรมานมากเลย เปิดหน้าต่างให้ยายเข้าไปหน่อยจะได้ไหม
ลอเรนที่เป็นแม่ของเมแกนได้วิ่งเข้ามาในห้องและเธอก็ได้บอกลูกของเธอว่าเมแกนอย่านะลูกลูกไม่มีคุณยายแล้ว แต่ถ้าว่ามันช้าเกินไป เมแกนได้เปิดหน้าต่างและยายแกก็พุ่งเข้ามาในร่างของปีศาจร้าย พอเช้าวันรุ่งขึ้น มันเลยกลายไปเป็นเรื่องสลด นายอำเภอสตีเวนได้อัดเข้าที่เบ้าหน้าของแฟรงค์ที่ยังไม่สางเมาลากเขาขึ้นไปดูศพของลอเรนและเมแกน ลูกและเมียของเขาที่ตายอย่างสยดสยอง ร่างถูกฉีกขาดเศษซากกระจัดกระจายไปเต็มห้อง สตีเวนได้ต่อว่าแฟรงค์อย่างหนักว่าไอ้แฟรงค์ไอ้ขี้เมาแกไปมัวเมาอยู่ที่ไหนปล่อยให้เมียและลูกของแกอยู่กับลำพังแบบนี้ไอ้สวะแกเป็นผู้ชายแบบนี้ได้ยังไงปล่อยให้เมียและลูกของแกตายไปแบบนี้แกควรจะดูแลและปกป้องพวกเธอ ว่าแล้วสตีเวนก็เดินออกไป พร้อมทั้งหยิบหินที่บ้านของลอเรนติดตัวไปด้วย อีกทางด้านหนึ่งที่รถบ้านของครอบครัวจิม ที่กำลังแล่นหลงทางอยู่ อยู่ๆพวกเขาก็วิ่งมาถึงทางตันมีต้นไม้ใหญ่หักโค่นมาขวางถนนเอาไว้ บรรยากาศแถวนี้มันช่างน่ากลัว ฝูงอีกาบินวน เมฆฝนขมุกขมัว จิมเลยตัดสินใจขับรถเลี้ยวกลับ จิมขับรถมุ่งต่อไป จนในที่สุดพวกเขาได้ขับเข้ามาในหมู่บ้านของสตีเวน ที่กำลังทำพิธีศพฝังเมแกนและลอเลนอยู่ และเหมือนว่าสตีเวนก็จะรู้ว่าพวกหน้าใหม่ได้เดินทางมาถึงที่นี่อีกแล้วจิมได้ถามว่าทางออกไปทางไหนครับบอกผมหน่อย สตีเวนก็เลยชี้บอกจิมว่าขับรถไปเรื่อยๆเลยนะขึ้นไปทางภูเขาทางนั้นตรงไปเดี๋ยวจะเจอทางออกเอง จิมขอบคุณและขับรถต่อไป จิมขับรถไปเรื่อยๆแต่ถ้าว่าไม่ช้าจิมก็ขับรถวนกลับมาที่หมู่บ้านของสตีเวน จิมเขาคิดว่าเขาเลี้ยวผิดเขาก็เลยขับรถไปเส้นทางเดิมต่อไปอีกแต่ถ้าว่าไม่นานจิมก็ขับรถกลับมาที่หมู่บ้านของสตีเวนอีกครั้ง จิมเริ่มหัวเสียเขาทะเลาะกับแท็บบี้เมียของเขา และไม่ว่าจิมจะขับรถไปข้างหน้าหรือว่าถอยหลังกลับจิมก็จะวนกลับมาที่หมู่บ้านของสตีเวน สตีเวนที่กำลังสังเกตถึงความหัวร้อนของจิมสตีเวนเขารู้ว่ามันถึงเวลาของเขาแล้วเขาและเคนนี่ผู้ช่วยนายอำเภอได้เอาหนามเหล็กไปวางดักรถของจิมเอาไว้ แต่ทว่าขณะที่จิมขับรถหัวร้อนอยู่นั้นทันใดนั้นเองมันก็มีรถเก๋งคันหนึ่ง ขับพุ่งเข้ามา จิมหักหลบจนรถบ้านของเขาเสียหลักพุ่งตกลงข้างทาง ส่วนทางด้านรถเก๋งก็พุ่งชนต้นไม้ มีผู้ชายคนหนึ่งลงมาจากรถเก๋งเขาชื่อว่าโทบี้เขามีอาการบาดเจ็บ แต่ทว่าเขาก็ฝืนเดินสะบักสะบอมต่อไป จนมาพบสตีเวนและเคนนี่ที่กำลังวางหนามเหล็ก สตีเวนรีบเข้ามาช่วยเหลือโทบี้ถูกพาตัวกลับมาที่หมู่บ้านเพื่อทำการรักษาตัว ต่อจากนั้นสตีเวนก็รีบมาที่จุดเกิดเหตุ ที่รถของโทบี้พบชายอีกคนหนึ่งเขาชื่อว่าเจดมีอาการคล้ายกับคนเมายา และที่รถบ้านของครอบครัวจิมทั้งสี่คนยังคงรอดชีวิตอยู่ จิมติดกับท่อนไม้แท็บบี้หมดสติจูลี่ลูกสาวของจิมบาดเจ็บเล็กน้อยแต่ทว่าคนที่อาการหนักสุด กลับเป็นอีธาน ลูกชายคนเล็กของจิม ขาของเขานั้นถูกกิ่งไม้แทงทะลุ อีธานเสียเลือดไปมากจนหมดสติ สตีเวนเมื่อเห็นเช่นนั้นเขาก็รีบเข้ามาช่วยเหลือทันที คนอื่นๆในหมู่บ้านก็ตามมาสมทบ ทุกคนต่างพาคนในครอบครัวของจิม ออกมาได้อย่างทุลักทุเล พวกเขาใช้เวลามากจนเคนนี่เริ่มเป็นห่วง อีกไม่ถึงชั่วโมงก็จะมืดแล้ว สตีเวนได้สั่งให้ทุกคนรีบกลับไป เขาและคริสตี้ที่เป็นหมอจะอยู่ที่นี่เพื่อทำการผ่าตัดเย็บแผลให้กับอีธาน สตีเวนบอกเคนนี่ว่าเฮ้ยเคนนี่ไม่ต้องเป็นห่วงฉันฉันมีหินที่ได้จากบ้านของลอเรนฉันน่าจะพาทุกคนที่นี่ให้รอดจนถึงเช้าได้ไม่ต้องเป็นห่วงรีบพาทุกคนกลับไป ส่วนจิมเขาก็สงสัยอย่างหนักว่านี่มันคืออะไรกันแน่ มีเรื่องอะไรปิดบังเขาไหมจิมเขาจะไม่ยอมไปเขาจะอยู่ที่นี่กับอีธานลูกของเขา สตีเว่นได้บอกให้จิมใจเย็นๆเชื่อเขาในป่าแห่งนี้กลางคืนอันตรายที่สุด ถ้าจิมยอมทำตามสตีเว่นสัญญาว่าทุกคนที่นี่จะปลอดภัย
Is everyone okay?
แต่ทว่าทางด้านโทบี้ที่กำลังนอนรักษาตัวอยู่นั้นเขากลับโดนซาร่าผู้หญิงคนหนึ่งในหมู่บ้านเธอได้ใช้เหล็กแหลมแทงทะลุปากของเขาจนตาย ซาร่าเธอทำแบบนี้ไปทำไมกัน ทางด้านเคนนี่ที่พาทุกคนขับรถกลับมา ด้วยความวิตกว่ามันจะถึงเวลามืดแล้วเคนนี่ได้ขับรถเหยียบหนามเหล็กจนยางแบนขับรถต่อไปไม่ได้เคนนี่ก็เลยสั่งให้ทุกคนลงจากรถและก็ให้รีบวิ่งไปอย่างสุดชีวิตไปให้ถึงบ้านที่อยู่ข้างหน้าให้เร็วที่สุดให้ได้ ส่วนทางด้านสตีเวนเขาก็เอาของใช้ทุกอย่างในรถบ้านมาปิดช่องต่างๆในรถเอาไว้ พร้อมทั้งแขวนหินซึ่งมันช่วยป้องกันสิ่งชั่วร้ายโดยมีสายตาของจิมมองมาด้วยความสงสัย ว่าสตีเวนกำลังทำอะไรกันแน่คริสตี้ได้ผ่าตัดทำแผลให้กับอีธานไปเรื่อยๆโดยมีจิมเป็นผู้ช่วยและสตีเวนที่ทำหน้าที่คุ้มครอง และเมื่อป่ามืดลง เสียงโหยหวนก็ดังขึ้น อีธานอยู่ๆก็ชักงึกงักงึกงักขึ้นมา ที่ด้านนอกนั่น เงามืดได้มาถึงที่นี่แล้วมันเหมือนคนแต่ทว่าพวกมันเดินออกมาจากป่า พวกมันมีมากและกำลังเดินเข้ามาที่รถ จบ ในฟอร์มตอนที่สองที่รถบ้านของจิม เสียงจากด้านนอกได้ดังขึ้น
เป็นยังไงบ้าง มีอะไรให้ช่วยไหม ผมช่วยพวกคุณได้นะ
จิมเมื่อเขาได้ยินเช่นนั้นเขาก็จะเปิดทางให้พวกมันที่อยู่ด้านนอก ให้เข้ามา สตีเวนได้ห้ามจิมเอาไว้พวกนั้นไม่ใช่พวกเราจิมไม่ฟังเขาจะพังออกไปให้ได้ สตีเวนก็เลยจำใจเข้าล็อกตัวจิม สตีเวนบอกให้จิมใจเย็นเขายังไม่อยากอธิบายอะไรให้จิมฟังในตอนนี้เอาเป็นว่าพวกมันที่อยู่ด้านนอกมันไม่ใช่คน พวกมันออกมาจากป่าและพวกมันก็อันตรายพวกมันจะฆ่าเราถ้าพวกมันเข้ามาในนี้สิ่งที่ปกป้องเราอยู่ในตอนนี้ก็คือหิน มันทำหน้าที่เหมือนยัน สตีเวนรู้ว่าในหัวของจิมความคิดกำลังเตลิดจิมคือหน้าใหม่ของที่นี่ค่อยๆทำความเข้าใจ และสตีเวนก็พูดทิ้งท้ายกับจิมว่า คุณเชื่อว่ามีปีศาจไหม
You see it? It's right up there. Come on. We're good.
ส่วนทางด้านเคนนี่พวกเขาก็วิ่งหนีตายฝ่าพายุฝนจนมาถึงหน้าประตูบ้านหลังใหญ่
ช่วยด้วย ช่วยพวกเราด้วย ช่วยเปิดประตูที
แต่ถ้าว่าพวกของเคนนี่จะร้องตะโกนยังไง คนในบ้านก็ไม่ยอมเปิดประตูออกมา และแล้วพวกมันก็เดินช้าๆเข้ามาหาพวกของเคนนี่
จูลี่ นั่นเธอใช่ไหม
จูลี่ลูกสาวของจิมถึงขั้นผงะ เคนนี่ยิงสวนเข้าที่ร่างของพวกมันทันที แต่ถ้าว่าพวกมันก็ไม่เป็นอะไร และแล้วมันก็ยิ้มหวานให้กับจูลี่ ทันใดนั้นประตูบ้านก็เปิดออกทุกคนต่างถูกพาตัวเข้ามาและประตูบ้านก็ปิดลงโดยทันที ป้าดอนน่าที่เปรียบเสมือนดังหัวหน้าของที่นี่ได้สั่งให้ช่วยพวกของเคนนี่เอาไว้ แท็บบี้และจูลี่ถูกสั่งให้นั่งและถูกมัดตัวด้วยเชือกในฐานะคนหน้าใหม่ ป้าดอนน่าไม่ยอมให้เกิดความวุ่นวายจนกว่าแท็บบี้และจูลี่จะเข้าใจเรื่องจริงของที่นี่ทั้งหมด
Where's my daughter?
She's good. She's fine.
พอเวลาผ่านไป ป้าดอนน่าได้แก้มัดให้กับแท็บบี้บอกให้เธอใจเย็น เรื่องที่ป้าดอนน่าจะเล่าต่อไปนี้มันอาจจะดูเหลือเชื่อแต่ว่ามันคือเรื่องจริงของที่นี่ ปีศาจที่มันออกมาจากป่าตอนกลางคืน และถนนที่วนลูปที่ไม่ว่าจะขับรถออกไปยังไง ก็จะวนกลับมาที่เดิม ป้าดอนน่าได้เล่าว่า ครอบครัวของแท็บบี้โชคดีมากที่มาถึงที่นี่ตอนกลางวัน ตอนที่ป้าดอนน่ามาถึงที่นี่ในวันแรก มันเป็นเวลากลางคืน พวกมันยืนนิ่งขวางรถ พี่สาวป้าดอนน่าเดินไป ใช้ปืนชี้หน้าพวกมัน พวกมันฆ่าพี่สาวของป้าดอนน่า ฉีกหน้าเธอถลกหนังแล้วค่อยๆทรมานพี่สาวของป้าดอนน่าให้ค่อยๆตายทั้งเป็น พวกมันชอบการล่าและเหตุที่มันเดินช้าเพราะพวกมันรู้ว่าพวกเราหนีพวกมันไปไหนไม่ได้ ในวินาทีนั้นป้าดอนน่าและทุกคนก็ได้แต่วิ่งหนีเธอคลานต่ำแล้วก็มุดลงไปซ่อนตัวในพุ่มไม้เสียงกรีดร้องของพี่สาวของป้าดอนน่าก็ยังคงดังต่อไป แล้วมันก็ค่อยๆเงียบลง เงียบลง และแล้วมันก็เช้า เหตุการณ์ในครั้งนั้นในวันแรกของที่นี่ป้าดอนน่าเธอจะไม่มีวันลืม ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดก็ผ่านมาแล้วสามปี ส่วนทางด้านจูลี่ฟาติมาแฟนสาวของเอลลิสลูกชายของสตีเวนก็ได้มาแก้มัดให้กับจูลี่ เธอได้พาจูลี่ขึ้นมาที่ชั้นบนที่ห้องของเธอเธอได้เปิดผ้าม่านออก ให้จูลี่ได้เห็นสภาพเมืองเล็กๆแห่งนี้แทบทั้งหมดซึ่งมันห้อมล้อมไปด้วยป่ากว้างสูงสุดลูกหูลูกตาฟาติมาเธอบอกว่ามองออกไปข้างนอกได้แต่อย่ามองลงไปข้างล่างหรือว่าจ้องมองไปที่พวกมัน หากทำแบบนั้นเสียงของพวกมันจะดังเข้ามาในหัวของพวกเรา แล้วพวกมันก็จะสั่งให้เราทำตามคำสั่งของมัน ทางด้านพวกของสตีเวน พวกเขาก็แทบสติแตกเหมือนยิ่งดึกเสียงของพวกมันก็ยิ่งดัง
มีอะไรให้พวกฉันช่วยไหม
จิมได้บอกว่าแน่ใจนะจะไม่พวกเขาเข้ามาช่วยพวกเราในนี้ สตีเวนได้บอกให้ทุกคนใจเย็นๆตั้งสติเสียงของพวกมันทำให้สติของพวกเราแตกได้ สตีเวนขอร้องให้ทุกคนโฟกัสแค่การรักษาอีธานเท่านั้นพออย่าสนใจเสียงของพวกมัน ถ้ามีหินพวกมันเข้ามาไม่ได้ นอกจากพวกเราจะอนุญาตให้พวกมันเข้ามา และแล้วในที่สุดไม้ที่แทงขาของอีธานซึ่งแท้จริงแล้วมันก็คือขาโต๊ะได้ถูกทุกคนช่วยกันดึงออกมาคริสตี้รีบทำแผลทันที ส่วนทางด้านซาร่าที่เธอฆ่าโทบี้ไปนั้นเธอได้หยิบมีดโกนในลิ้นชักขึ้นมาก็นำปาดไปทั่วศพของโทบี้ ทำให้คล้ายกับเป็นฝีมือของพวกปีศาจ ต่อจากนั้นเธอก็ไปอาบน้ำล้างคราบเลือด ซาร่าได้กอดพี่ชายของเธอ แล้วเธอก็บอกว่า พี่พี่ช่วยหนูด้วยพี่ชายของซาร่ามองไปที่เสื้อที่เปื้อนเลือดของน้องสาวของเขาเขาสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับซาร่ากันแน่ และในขณะเดียวกัน จีน่าพยาบาลของที่นี่เธอกำลังส่งตัวพ่อของเคนนี่ เข้านอน ต่อจากนั้นเธอก็เดินมาดูอาการของโทบี้ แต่ทว่าจีน่าได้พบว่าโทบี้ได้กลายไปเป็นศพ และใกล้ๆนั้นจีน่าก็ได้พบอีกว่าประตูได้ถูกเปิดออก พวกมันยิ้มหวานเดินเข้ามา จีน่ารีบวิ่งหนีเข้าไปในห้อง
Hey, hey.
ในที่สุดก็ถึงเวลาเช้าเคนนี่ได้พาทุกคนขับรถมารับพวกของสตีเวนกลับเข้าไปในเมือง ส่วนซาร่าก็เล่าความจริงให้พี่ชายของเธอฟังว่า เสียงของพวกมันดังก้องอยู่ในหัวของเธอคล้ายกับเสียงกระจกแตกเธอไม่อยากจะทำแบบนี้พวกมันบอกกับเธอว่าให้ทำเหมือนกับเป็นฝีมือของพวกปีศาจ มันเป็นทางเดียวที่จะทำให้พวกเราได้กลับบ้าน พี่ชายของซาร่าได้ถามซาร่าว่าซาร่าเธอทำอะไร ซาร่าเธอก็ตอบว่า เธอแค่เปิดประตู เคนนี่ได้กลับมาเขาได้พบว่าที่นี่ถูกเปิดประตูทิ้งไว้และใกล้ๆนั่นก็มีหินยันวางทิ้งเอาไว้อยู่ เคนนี่เดินต่อเข้ามาถึงด้านในเขาพบศพพยาบาลจีน่านอนตายจมกองเลือดเคนนี่เดินต่อไปอีกด้วยน้ำตาคลอเบ้า ที่ด้านในสุดเขาได้พบศพพ่อของเขาตายในสภาพร่างถูกดึงฉีกกระชากจนขาดเละ แต่ถ้าว่าเคนนี่เขาไม่สนเขาลงไปอุ้มศพพ่อของเขาขึ้นมากอดโดยทันทีเคนนี่รักพ่อของเขามากเขาเสียใจ ที่พ่อของเขาต้องมาตายในสภาพแบบนี้เคนนี่เขาแค้นใจสุดเขามาระบายอารมณ์ด้วยการเอาขวานมาตัดต้นไม้ในป่าเขาได้บอกกับสตีเวนว่าเวลาของพวกเรากำลังจะหมดลงแล้ว ส่วนทางด้านอีธานลูกชายของจิม เขาได้มองเห็นสิ่งที่ทุกคนมองไม่เห็น เมื่อเขาได้มองเห็นเด็กซึ่งเป็นพวกของมันในเวลากลางวันแสกๆและมันก็เหมือนจะบอกให้อีธานเก็บเรื่องนี้เอาไว้เป็นความลับ จบ